ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ไมซันไบนี่คือใคร ฮัลโหล
เฮ้ยเธอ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 ทักมาในกาลีน่าดิ
กาลิน่าปะ
ครับทักมาครับ
นี่คือใคร ไมซันไบนี่คือใคร แป๊บ
ยังไม่ได้ลงถึงพื้นแม่งก็ตายห่าซะแหละ
ยังไม่ได้ลงน้ำเลยตายอ่ะ
เออว่ะ
เป็นสิบสิบกว่ารอบแล้วเนี่ย
เอางี้ไหมเดี๋ยวให้ทุกคนเข้ามาในเกมอ่ะแล้วก็ บอกให้ทุกคนว่าให้ทุกคนลงน้ำก่อนมันไม่สนุกอ่ะเออ แบบเจอหน้ากันแม่งตายห่าและเหี้ยกลางอากาศอ่ะ นะ ช่วยๆกันหน่อยนะ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
โอเคป่ะ
นึกเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ใครใครอ่ะที่เขาเขาเขาท้อมา ใครอ่ะ
ครับ
นี่คุณมีมีปืนอยู่ตรงเนี้ยใครโอเคเปล่าได้ยินไหม บอกให้ทุกคนว่าให้ทุกคนลงยาวเปล่าพร้อมกล้องพร้อมลูกกระสุนด้วยนั่นอ่ะใครยาวเปล่าเร็ว
อ้าว อย่า
ไปปล่อยแล้ว
ไม่ โอ้ โห
เอ้าแล้วทำไมใน ในนี่มันมีรูปมีรูปเราคนเดียววะอะไรวะใจงอน
ไม่เจอ ในการิน่าชื่ออะไรอ่ะ
เอ้า กาลีน่าเราชื่อโย
ชื่อโยก็แอดไปแล้วนี่นาทำไมมันไม่เจอ
มันต้องรออีกสักแป๊บละเออ ดูดิแม่งในไอ
อืม
ไอ้นี่เอาปืนไปจ้องไข่เขาทำไมเกย์หรอ ดูปากมันเป็นง่ามตูด
อ๋อ หน้าแมว
มองไม่เห็นปากตัวเองอ่ะ เฮ้ยเธอเธอรูปของเธอรูปอะไรอ่ะ
รูปอะเหรอเป็นรูป
เดี๋ยว
Minecraft
ครับ เป็นรูปคนใช่ไหม
รูปคนที่เป็น Minecraft
เป็นตัวละครผู้ชาย
ใช่ เพราะตัวละครผู้หญิงไม่มีอ่ะ
อ๋อ
หาไม่เจอ
ภาคเก่าน่าดูเลย
ใช่ เก่า แบบให้มันเก่ามันก็คงต้องเก่า
เอ้ยคุณลองมา คุณคุณผู้หญิงคนนั้นน่ะอยู่ไหนวะ คนไหนอะ
คน
ใส่หัวอยู่ป่ะ
คนนั้นแหละ
แม่ง ใส่หัวแม่งก็ใส่หัวกันหมดเลย
<laughs>
คนไหนวะ ไอ้ทักมาไอ้เข้าเข้าไอ้นั่นนะครับ
เสื้อม่วงป่ะ คนที่พูดนี่เสื้อม่วงป่ะ
ครับเสื้อม่วงครับ
อ๋อ D O L O เนี่ยนะ
ผมกระโดดอยู่ครับ ครับ
อยู่ข้างหลัง
คุณใส่ใส่เสื้อสีดำไหม
ไม่ อยู่ข้างหลังเนี่ย เนี่ยเดินตามอยู่เนี่ย โอ้โห อยู่กันเป็นฝูงเลย
ไหนวะ
เสื้อม่วงมีอยู่สองคนน่ะ
เดินตามไล่ผิดคนเปล่าเนี่ยผมกระโดดอยู่นะ
เอาเห็นละ เห็นละ เห็นละ เนี่ย เจอยังเจอยัง
ไปด่าเขานิสัยเสีย
นิสัยเสียโอ้โห
เฮ้ย
ไอ้ไอ้หัวล้าน
โอ้โหไอ้โง่กันเต็มเลย รู้สึกว่ากลุ่มนี้จะโง่กันใหญ่เลยเนี่ย คาบไก่ลงน้ำ
ไอ้คุณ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 ในนั้นมาดิ เข้ามาในไอ้ท้อกอ่ะ แล้วก็พิมพ์เหมือนในดารีน่า พิมพ์พิมพ์ที่ตามหาเพื่อนอ่ะ
ใช่
หัวล้านแก้ผ้า
อ๋อ เขาชื่ออะไร
ทำไมคุณไม่มี skin เหรอ คุณไม่มี skin เหรอ เออ แก้ผ้าอยู่คนเดียวเนี่ย
หัวล้านแก้ผ้า
มี skin นะแต่ไม่ใช้อ่ะไม่อยากใช้
นี่นี่คุณ
ชวนได้ไหมอ่ะชวนในการีน่าได้ป่ะชวน
หันหลังดีหันหลัง
เดี๋ยวอุ้ย
เธอไอ้แค่นั่นแหละดูดูดูไว้นะดูผมไว้นะ
อ่ะ ดูผมไงต่อทำไมทำไมหายหมดเลยอ่ะ เอ้าเริ่มแล้วณ บัดนี้พวกเราก็ได้ อยู่ตรงโอ้ กำลังพูดยังไม่เสร็จเลยอ่ะ เอิ่มเมื่อกี้พูดยังไม่เสร็จเลยก็โดนฆ่าซะแล้ว
หัวแตก
ดีจริงๆ ช่างเป็นสิ่งที่ดีเหลือเกิน ยังเพิ่งออกมาเพิ่งลงมาก็ตายเลย You want to pass จูจูจูไอ้บ้านนะซูตาบาบีบูปาปาปูปูปาปาปูปูปูปาปาปูปาปูปาปูปู ปาปูปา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 ปูปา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 ปูปาปูปาปูปา
เออ
ปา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 เอาหายกระเป๋ากระเป๋าหายมา
ไม่มีใครเล่นเส้นหรอคนที่ใส่ชุดลาย สายฟ้าผมขาวหน้าตา จืดๆเนี่ยมีใครนึกชื่อไหม
หน้าตา หน้าตาจืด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 
บ้าตา
ใครอยู่ป หกบ้าง ขอถาม
ไอ้หอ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 
แล้วแล้วแล้ว
ไอ้เราแล้วเราของผมนี่มันคือคนไหนเนี่ยมันเหมือนกันทุกคนเลย
แต่เราเนี่ย เราเราอยู่ปหกเนี่ย
โรงเรียนอะไรอ่ะ
ดิจิ เราอนุบาลหนึ่ง
อนุบาลหนึ่ง ตายเถอะ อนุบาลหนึ่งไม่ต้องเล่นหรอกอนุบาลหนึ่งอ่ะ
อนุบาลหนึ่งเล่นเกมเป็น
เก่งมากเลยอนุบาลหนึ่งเล่นเกมเป็นด้วย อือหือเก่ง มีคนอนุบาลสี่ด้วย ไอเดีย โอ โอ แอล โอ
ใครอนุบาลสี่มาได้
อืม คนเล่นเกมนี่กวนทุกคน It is less damn funny please first nursery ไม่ซันไบนี่คือใครอ่ะ
ใครอะขอปริ มาหน่อย
เป็นคนไทยหรือเปล่า
ผมอนุบาลหนึ่ง
ขอถาม ไม่ซันไบนี่เป็นคนไทยไหม คุณเป็นคนไทยไหม
เมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะเริ่มเนี่ย สามสามจะห้าคนแล้วเนี่ย
เริ่มแล้ว
หมอบหมอบไปก่อนเพื่อนป้องกันตัว
เอ้าเจอโยแล้วเจอโยแล้ว
หมอบไว้เพื่อป้องกันตัว
เหลือสามคนสุดท้าย
ห้าสี่
ตายสี่เลย
สาม
โอ้ยตูดบีบตาย
สอง หนึ่ง มันจะล่าฆ่าคนแล้ว เตรียมตัว
สี่ สาม
สอง
หนึ่ง
ตายอีกแล้ว ไม่เล่นแล้ว ขณะนี้ก็ต้องขอโทษด้วย รับไม่ได้กับการที่พ่ายแพ้มาตลอด พอแล้ว ไปเล่นเกมอื่นดีกว่า รู้สึกเครียดขึ้นมาจนตาเห็น เอ้ยเก็บเก็บเก็บก่อนหนึ่งเก็บก่อน
ตายหายอีกแล้วโอ้
รู้สึก ตายอีกแล้ว ตายหลายรอบ ตายวายวอด โดน first ฆ่าอีกแล้ว โอ้ยจะประสาทกินแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่เล่นแล้ว ลาก่อน
สายด้วยรับสายด้วย
โอ้ย ไม่เล่นแล้วโว้ย
ฮัลโหล
อนุบาลหนึ่ง
ไม่เล่นแล้ว อัลโหล
เฮ้ยนาย
เฮ้ย ไม่เล่นแล้ว
ทำไมอ่ะ อุ้ยเราสาเหลือรอดเป็นคนสุดท้าย
แพ้อยู่ได้ รับไม่ได้
สุดท้ายก็แพ้แหละ
ไปเล่นเวิร์ด
เปลี่ยนเซิร์ฟไหม
ไปเล่นเวิร์ดอื่นแล้วโว้ย
ไอเดี๋ยวรอผมแป๊บหนึ่ง
โอ้ ไทย
โอ้ยมีใคร
เดี๋ยวผมออกจากเซิร์ฟก่อน
ที่บอย
จะเล่นเซิร์ฟอะไรครับ
ไม่รู้แล้วแต่
เอา อยู่มอไหนแล้วเนี่ย
ไม่ ไม่รู้ไม่บอก
เงียบปัด
ไม่รู้ไม่บอกด้วย
อ๋อไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียนจะเล่นคอมอยู่เหรอ เซิร์ฟ ไม่มีเซิร์ฟเล่น
เซิร์ฟเนี่ยเป็นไง
เซิร์ฟอะไร
คนกำลังดีเลย
เซิร์ฟไหนอะ
ส่งรูปไปให้ดูอ่ะ
ส่งกันเยอะจังเลย มีอยู่แค่สองคนเองอะเนี่ย ไม่มีคนอื่นแล้วเนี่ย
มีสองคนเนาะ เฮ้ยมีคนตั้งสิบแปดคน
ไหนอะลูก ไม่เห็นมี
นะ
ส่งไม่ส่งในท็อปทอล์กนะส่งในนี้
ช้านี่หว่า
จูจู โยพูดอะไรวะ
อ่ะเจอยัง
ไม่ชัด
หมายเลขข้างหลัง
อ่ะมาละมาละ
เข้าเลยนะ
พี วี พี Unturned Server หนึ่ง on พี ไอ เหรอ พีวี
อืม
พี อ่าเป็น
ครับ
วอชิงวอชิงตันหรือว่าอะไร
วอชิงตันไอ
วอชิงตัน
เป็นเมืองเล็กๆอ่ะ
พี วี พี ใช่ป่ะ
ครับ
อันนี้หน้าเวิร์ดหรือเปล่าวะ มันหาเวิร์ด
แสดงว่า เกินมสามใช่ไหมเนี่ย
ถ้าเกิดแล้วทำไมอ่ะ
ใช่ไหม ถามแล้วนี่
ไม่บอกอ่ะ
เรามหนึ่งเองเอ้ยเรามสองแล้วตอนนั้น
แล้วจะบอกทำไมอ่ะ อยากรู้เหรอ
ไม่อยากให้รู้เอาไว้
ไม่บอก
อืม
รู้ก็จบอ่ะดิ
ถูก
จะบอกทำไม
รู้ก็จบอะไร
ความลับความลับ
ทำไม ทำไมมันจบวะ
เดี๋ยวว่าเลิกเล่นแค่นี้ดีกว่า เพราะเล่นมาห้าชั่วโมงแล้วอ่ะ ห้าชั่วโมงติดเลย
อืม คอม
ฮัลโหล อาม่า สวัสดี แค่นี้ โอ้โห
พิมพ์หนังสือเรื่อง
อืม เป็นการเล่นที่กวนมากๆ เจอคนกวนตั้งหลายคน
นะ
เจอคนกวนตั้งหลายคน
เออใครอ่ะ
<laughs>
เพื่อ
อืม เจอคนกวนตั้งหลายคน เป็นสิบอะเล่นกันวันเนี้ย
เออ
อืม แบบ อืม เอ้ยว่ะจบแล้วแค่นี้ ใครชอบไลค์แชร์ด้วยนะ